สวัสดีค่ะ ชื่อซอฟนะคะ เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่เชื่อนะคะ ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กอยู่ แล้วก็ตอนที่เป็นเด็กก็อยู่ที่กรุงเทพเรียนอยู่ที่กรุงเทพค่ะ ส่วนพ่อกับแม่ก็ทำงานในโรงงานที่อยู่ในกรุงเทพ ทีแรกพวกเราก็พักอยู่ในโรงงานนั้นค่ะ แต่แล้วเราก็ย้ายออกมาอยู่อีกที่หนึ่งก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใกล้ๆโรงงาน แล้วก็เราก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งค่ะ มันจะเป็นห้องเช่าเล็กๆ อยู่ใกล้โรงเรียน ก่อนเราจะย้ายไปที่นั่น เรา เวลาเราไปโรงเรียนแม่จะเป็นคนปั่นจักรยานไปรับไปส่งค่ะ นี่คือความลำบากของเรา พอเราย้ายไปอยู่ที่ใกล้ๆโรงเรียนได้สักพักก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นค่ะ หลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้เราได้ย้ายกลับมาอยู่ที่กาฬสินธุ์ค่ะ มาเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างหมดเลยค่ะ แม่ก็เริ่มต้นหารายได้โดยช่วยโดยการช่วยยายทำขนมขายค่ะ แล้วก็พอพ่อกับแม่มีรายได้มีงานทำปุ๊บ ทั้งสองคนก็ส่งเราเข้าโรงเรียนที่โรงเรียนใกล้หมู่บ้านค่ะ พอผ่านไปประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ ก็ได้ยินว่าน้าที่เชื่อพระเจ้ากับครอบครัวของเขาจะย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้าน พอน้าย้ายมาแล้วก็มีโอกาสได้ไปอยู่กับน้าค่ะ แล้วก็ ในระยะเวลาที่อยู่กับน้าเราก็ได้สังเกตว่าทุกวันอาทิตย์น้าจะไม่อยู่บ้านและเราก็ไม่รู้ว่าน้าไปไหน แต่พอเรารู้ว่าน้าไปโบสถ์เราก็มีโอกาสได้ไปกับน้า ด้วยความที่เราได้ไปโบสถ์กับน้าเราก็ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพระเจ้านะคะ แล้วก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้า จากที่เราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าแล้วนะคะ เราก็มีความสนใจค่ะ แล้วเราก็ไปโบสถ์เรื่อยๆเรื่อยๆ พอเราไปโบสถ์เรื่อยๆ แล้วก็ตัดสินใจเชื่อในพระเจ้าค่ะ ช่วงที่เชื่อแรกๆก็ยังไม่กล้าอธิษฐาน แต่แล้วก็มีคนมาแนะนำว่าลองอธิษฐานดูอธิษฐานเรื่องอะไรก็ได้ เราก็เลยลองอธิษฐานขอพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยในเรื่องการเรียนหนังสือค่ะ ผลปรากฏว่าพระเจ้าก็ช่วยจริงๆ จากการเรียนที่อยู่ประมาณระดับกลางๆของห้องตอนนี้ก็เคลื่อนมาเป็นลำดับต้นๆของห้องแล้วค่ะ แล้วก็ ด้วยความที่การเรียนเราดีขึ้น คุณครูหลายท่านก็อยากช่วยเหลือเรา พวกเขาก็ช่วยเหลือเราโดยการที่หาทุนการศึกษามาช่วยเหลืออยู่ตลอดค่ะ แล้วก็ความลำบากที่เคยพบเคยเจอในครั้งก่อนมาตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอแล้ว รู้สึกดีใจมากที่พระเจ้าช่วยเหลือ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้รู้จักกับพระเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ